สวัสดีครับก็กลับมาอยู่ผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้ครับและในวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ผมอยากไลฟ์แต่ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเน็ตนิดหน่อย แล้วจะเอามาทำคลิปก็ไม่รู้ว่าจะทำออกมายังไงครับจนผมรู้สึกว่าในฐานะเซนเซมือใหม่ผมเลยอยากจะ ไม่ใช่แนะนำหรอกเหมือนมาบ่นถึงความยากลำบากแล้วกันแล้วก็ตรงจุดที่ผมบ่นเนี่ยสำหรับท่านใดที่เป็นเซนเซผู้มีประสบการณ์เนี่ยก็มาแนะนำกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยผมขอพูดถึงการจัดทีมแล้วกันคือในตอนแรกผมค่อนข้างมีปัญหากับแท้งของทีมมากเพราะตอนเริ่มเล่นเนี่ยผมมีแค่ยูกะกับฮารุกะเท่านั้นที่เป็นแท้ง ซึ่งยูกะเนี่ยก็ใช้ได้เลยครับแต่กับตัวของฮารุกะเนี่ยนางไม่ค่อย work เท่าไหร่ถึงแม้ว่าผมจะชอบนิสัยนางก็เถอะนะ คือกับทีมระเบิดที่เห็นอยู่เนี้ยผมไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามียูกะอยู่แล้วแล้วก็คนอื่นๆในทีมเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เขาแนะนำสำหรับมือใหม่ด้วยมันเลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ มันจะไม่มีปัญหาจริงๆกับทีมเจาะเกาะเนี่ยแหละครับเพราะตอนแรกผมยังไม่มีซึบากิไงแล้วผมก็เลยต้องลากยูกะมาเป็นแท้งให้ทีมคือผมก็พอรู้แหละว่าจัดทีมบางทีมันก็ไม่ต้องมีแท้งก็ได้ใช่ไหมเพราะมันก็คงมีตัวละครตัวอื่นที่แบบไม่ใช่แท้งแต่ก็ยืนแท้งแทนได้อยู่ใช่ไหมล่ะ แต่กับ ID ผมมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเพราะพอไม่มีแท้งปั๊บนักเรียนผมเขาก็จะตายกันให้ได้เลยครับ โดยเฉพาะซึมิเระเนี่ยครับอย่าว่างั้นนี้เลยนะเหมือนผมปั้นนางมาตายอ่ะคือผมนึกว่านางจะพอเอามาแท้งได้ไงแต่ปรากฏว่าไม่ได้เว้ยและบางทีผมเห็นมันมีสิ่งกีดขวางอยู่แต่ซึมิเระก็ไม่ใช้นะครับอาจจะด้วยความที่นางเป็นตัวที่ยืนหน้าสุดมั้งนางก็ยืนยิงเขาปั้ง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 เขาก็ยิงนางปั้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 ง แล้วสักพักหนึ่งก็จะเห็นนางไต่ขึ้นฮอไปอะครับ นั่นแหละ ช่วงแรกผมเลยต้องแบบ จับเอาตัวของยูกะมาใช้งาน แต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันเริ่มไปเจอพวกด่านที่มันมีแต่พวกศัตรูเกราะหนักอะมันก็เริ่มลำบากครับ ผมก็เลยไปศึกษาดูว่ามันมีแท้งเจาะเกราะดีๆหาง่ายๆบ้างไหมจนได้เจอว่าเขาแนะนำเป็นตัวของซึบากิเนี่ยแหละแล้วก็โชคดีครับที่ในช่วงที่ผมเริ่มเล่นเนี่ยมันมีสุ่มฟรีวันละ10 โลพอดีแต่กว่านางจะออกนี่ก็ล่อไป วันสุดท้ายเลยนะ แต่ก็ชัดเจนนะว่าพอได้นางมามันก็สบายขึ้นเยอะเลยครับถึงจริงๆเขาจะมีแนะนำว่าต้องอัพกระเป๋านางให้ถึง tier 4ก็เถอะแต่ผมว่าประมาณนี้ก็ work แล้วล่ะไม่ใช่อะไรหรอกผมว่าไออัพ tier อุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างยากอะ กว่าจะวนหาของครบบางทีมันดูแบบเปลือง stamina เหมือนกันนะ ส่วนทีมลึกลับเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นแต่เท่าที่ดูก็เห็นเขาแนะนำประมาณนี้แหละนะ แต่ไม่นับฮารุกะนะอันนี้ผมแค่เอามายืนไว้เฉยๆ มาในเรื่องของการสุ่มกันบ้างครับช่วงนี้เนี่ยมันมีตู้ของซากุระโกะเข้ามานะ นางเป็นนักเรียนใหม่เนาะแล้วก็จะมี อุยจังกับฮินาตะนะครับที่เป็น ตัวละคร rerun กลับมาเนาะ ซึ่งเห็นเขาแนะนำเป็นตัวของอุยจังนะเพราะว่าใช้งานได้ยัน late game เลยด้วย skill EX ของนางที่จะลดค่า cost skill EX ของเพื่อนคนหนึ่งลง 50% ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมแถมจะตัดจุดทศนิยมออกด้วยหมายความว่าไอ้พวกที่ใช้ค่า cost 5เนี่ยก็จะใช้ค่า cost เหลือแค่2แทน แถม skill เนี้ยยังใช้ได้ตั้ง2ครั้งเชียวนะ ผมเลยสนใจน้องมากๆแล้วก็ซัดไป60 roll แล้วครับแต่น้องยังไม่ยอมออกเลย ผมก็เลยกะว่าจะมาสุ่มเนี่ยแหละ แต่แบบว่ามันก็มีเสียดายเพชรเสียดายตั๋วนิดหน่อยนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าหลังจากนี้ไม่กี่วันเนี่ยมันจะมีตู้ของโทคิกับนางิสะเข้ามาด้วย ซึ่งผมถูกใจโทคิเป็นพิเศษครับก็เลยไปลองศึกษานางดูก็ได้รู้ว่านางเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะแล้วก็เป็นสายตีระเบิดที่ทำ damage ใส่ศัตรูแบบเดี่ยวๆได้แรงมากแต่พอรู้ว่านางตีระเบิดเนี่ยแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากข้ามตู้นางแทนเพราะผมว่าทีมระเบิดที่ผมมีอยู่เนี่ยถึงจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เถอะแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่อะแล้วถ้าได้โทคิมาจริงๆผมว่าผมต้องเอานางไปแทนเซริกะไงแล้วผมยังไม่อยาก drop เซริกะตอนนี้ไม่ใช่ว่าผมอวยนะผมแค่พอใจในสิ่งที่ผมมีอยู่ต่างหากล่ะ กันนั้นผมก็มีแอบไปส่องเหมือนกันนะครับว่าไอ้ตู้ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยมีตู้ไหนบ้างเพราะว่าตู้ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ global เนี่ยมันก็ตามของเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยเนาะ ผมก็เลยลัดไปนู่นเลยอาซึสะชุดว่ายน้ำครับเพราะเห็นว่าเป็นตัวทำ damage ลึกลับที่ดีคนหนึ่งเลยแถมเอาไปลงพวก raid boss ที่เป็นกรอบพิเศษได้ด้วย แต่ถึงผมจะพูดเหมือนกับว่าจะดองรออาซึสะก็ตามแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอสุ่มหน่อยแล้วกันนะสัก4 multi พอ เผื่อได้ตัวของอุยจังมานะครับ ไป กูอัดมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดถ้าเกิดว่ามันเป็น มี3ดาวเนี่ยมันจะออกเป็นออร่าม่วงๆด้วยปะ ตรงหน้าเซ็นชื่อเนี่ย อย่างนี้น่าจะไม่ใช่มันต้องม่วงๆอ่ะ เซ็นชื่อเหรอเซ็นอนุมัติ มันมีแตกลุงหรือเปล่าว่าเกมนี้ผมอยากรู้จังเลย
された方はいらっしゃいますか？
อย่างเกมอื่นมันจะมีบางเกมไงมันจะมีแบบแตกลุงจากสีทองกลายเป็นสีลุงอะไรอย่างนี้
ピアノ音瀬小玉。説明や解説が必要なゲヘナ学園給食
จูริอันนี้2ดาว
のご奉
อาคานี้อันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ
ご主人様、ご挨拶をいたします。本の中の物語のように、
ชิมิโกะ
私たちこれからすっごく
เฮ้ยผมยังไม่เคยได้โมโมอิ
物語が
น่ารักน่ารัก โอเคผมกำลังอ่านนะเรื่องของนางอยู่เลยอะในเรื่องบท ของชมรมเกมเนี่ย
試練が怖い時、
จินัตสึ
苦難に負けそうな時、本の中の物語のように、私たち、奥空彩音です。
ชิมิโกะอีกแล้ว เฮ้ยอายาเนะอายาเนะ
ただいま、
สาวแว่นสาวแว่น
先生のシーンを担当します。
มา เปิดอีกเปิดอีกรอบนี้ใช้ 1,200 เพชรนะครับ รอบแรกใช้ ตั๋วสุ่มฟรีมั้ง10 โล ได้มาจากอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ออกม่วงเลยหรือว่าผมจำผิดวะ หรือว่ามันไม่ใช่ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะไอออกม่วงที่ว่าเนี่ย ฮารุกะมาเฉยเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
จูริอีกแล้ว
自警団任務の延長ですね。
ซึซึมิ
ミレニアム学園。
โคทามะ มา2 ดาว
と思った
วิซึบากิแล้วทำไมทีอย่างนี้ออกง่ายจังวะ
瞬間。自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。ご主人様と一緒に
เฮ้ยคนนี้ก็เก่งอาซึนะ
楽しい一日を始めちゃおう。
สายตีลึกลับใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด
怪我をされた方はいらっしゃいますか？夢かと思った。
มันง่ายเกินไป
今この
ง่ายง่ายไปจริงๆไอตอนที่ผมสุ่มหาตอนนั้นทำไมมันไม่ง่ายอย่างนี้
こんにちは、先生。これからよろしくね。
ไปอีก2มัลติครับ แต่มันออก3 ดาวยากเหมือนกันนะเกมนี้อ่ะ มีแต่สี
試練が
ทองเนาะ
苦難にミレニアム学園。ごきげんよう。あ、
ไม่แต่มันการันตีทองตัวหนึ่งอยู่แล้วปะเพราะว่า
からってなめないで。
มันการันตี2 ดาวถ้าสุ่ม10 โลหรือ
試練が怖い。
ผมจำผิดหรือเปล่า
条件はクリアされました。
เฮ้ยยูกา
説明や解説が必要。少女を美しくする
อุตาฮะ
化粧ではなく。
นางเก่งหรือเปล่าผมเห็น skill นางเหมือนแบบวางป้อมปืนได้ด้วยนะผมลองเอาไปเล่นดูแล้วมันก็
それで
ไม่รู้เหมือนกัน
今から何をすればいい
นิชิเซะ
の？
มา multi สุดท้าย มันจะมีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยฮะ ผมไม่น่าการันตีหรอกเพราะการันตีมันใช้ตั้ง200 โลเลยนะ โอ้โหแม่งแล้ว5 ดาวเอ้ยไม่ใช่5 ดาว2 ดาว5 ตัว
給食部の
มันไม่มีแตกรุ้งจริงๆหรอวะเนี่ยผมถามจริงเถอะ
これからすっごく面白いものが。
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ご主人様と一緒に
แล้วไม่คือผมไปนั่งดูในโพสต์ตอนในโพสต์ของเพจ
楽しい。ごきげんよう。
Blue Archive ของไทยอ่ะ
自警団
เขาก็เอามาอวดกันนะแบบบางคนเขาเปิดตั๋วฟรีแบบ
の安全。
ได้เลยนะอุยจังเนี่ยแม่งเอ้ย
ミレニアム学園
อิชว่ะ
会えて嬉しい。別に協力するつもりはないんだ。
เฮ้ยตัวใหม่จุนโกะ
食べくれるの？どんなの？どんなやつ？
โอเค โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ พูดผิดพูดมั่วยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใช่ พูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะ วันนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนครับ ขอให้โอแมงโก้ จงสถิตอยู่กับทุกท่านนะ บ๊ายบายจ้ะ